สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTAGamer นะฮะ ก็ห่างหายไปนานนะฮะ วันนี้ เกมก็ได้อัปเดตไปที่เรียบร้อยนะฮะ เกม eFootball2022 นะฮะ หรือว่า PES นั่นเองนะ ซึ่งเปลี่ยนภาคมาเป็นภาค eFootball นะฮะ มาในเกมนี้เราก็จะมาดูพร้อมกันเลยนะ จริงๆผมเข้ามาก่อนแล้วนะท่านผู้ชม แต่ว่า <laughs> ยังไม่รู้ ว่าต้องเล่นยังไง เพราะว่ามันปรับเยอะมากเลยนะครับ ปรับแทบจะหมดเลยแหละ ปรับหมดเลยเป็นเกมใหม่เลยเนาะ แบบ ยังไงล่ะ ก็มาศึกษาไปด้วยกันนะฮะ <laughs> แต่ในคลิปนี้ผมจะมา พามาดูนะฮะ นักเตะนะฮะ ที่แรกผมเข้ามาก็ งงเหมือนกันนะฮะ เข้ามาตรงนี้ก่อนนะฮะ น่าจะตรงไหนวะเอามาทีมก่อนนะฮะ ไม่ต้องไปยุ่งตรงอื่นก่อนฮะ มาดูนักเตะของเรานะฮะ ว่าเหลือ แบบไหน มีใครเล่นยังไง เล่นได้บ้างไหม แต่ว่าโค้ชที่นี่เนี่ย โอ้โห โค้ชต้องซื้อใหม่อะท่านผู้ชม มีคนเดียวนะ ให้มาคนเดียวนะฮะ โอ้โห เอาออกหมดเลย ที่ซื้อมานักเตะของผม นี่นะฮะ player นะฮะ ฝั่งนี้นะฮะ ฝั่งซ้ายมือ มี 215 คนนะฮะ มาเรามาดูกันนะว่ามันจะเป็นยังไงการ์ดรูปแบบนี้นะฮะ จริงๆผมเปิดฟรีมาได้เลวานนะฮะ เลวานดอฟสกี้นะฮะ นี่ทำไมนักเตะเราเป็นแบบนี้นะฮะ ทำไมมันทีแรกผมคิดว่ามันยังอัปเดตไม่สำเร็จนะท่านผู้ชม อัปเดตแบบยังไม่สมบูรณ์อ่ะ มันยังไม่ปลดล็อก นักเตะให้เราเล่นนะ นี่นะฮะ มันก็จะมาเป็นทึบแบบนี้นะฮะ ซึ่งลงเล่นไม่ได้นะฮะ นี่มันก็จะมีตัวที่เปิดว่าง เปิดแบบนี้นะฮะ แสดงว่าลงเล่นได้นะฮะ นี่ก็เอ็มบัปเป้นะฮะ ไม่รู้ การ์ด แบบนี้เขาเรียกการ์ดอะไรท่านผู้ชม <laughs> การ์ดปกติใช่ไหม นี่นะฮะ ก็เปิดให้เล่นเยอะอยู่นะท่านผู้ชมนะ นี่นะเอาข้างล่างเปิดหมดเลยวะ แต่มีบางตัวที่ยังไม่เปิดนะ ผมก็ไม่เข้าใจนะ ว่าทำไมยังไม่เปิดนะฮะ ทีแรกนะ ผมไม่เข้าใจนะว่าทำไมยังไม่เปิด เพราะว่าผมเข้ามาดู ใน 11 ตัวจริงนะ ในแผนของผมเนี่ย นี่ผมเอามาลงแล้วแหละ แล้วก็มาดูตรงตัวสำรองนะฮะ นี่มันขึ้นแบบนี้ท่านผู้ชม ผมก็งงดี <laughs> ทีแรกผมคิดว่ามันยัง รอการอัปเดตอีกทีนึงเหรอ หรือยังไงมันถึงจะปลดล็อกมาให้เรา แต่ไม่ใช่เว้ย <laughs> ผมเพิ่งไปดูคลิปพี่ๆเขาลง stream หรือว่าลงไอ้นี่มานะฮะเลยอยากจะมาบอกสำหรับ คนที่เพิ่งโหลดเข้ามาหรือว่าโหลดเขาเพิ่งโหลดได้นะเข้ามาเล่นนะอาจจะยังไม่เห็นคลิปพี่ๆเขานะเดี๋ยวผมจะมา บอกเป็นแนวทางนะฮะว่ามันต้องทำยังไงผมก็เพิ่งไปเห็นมานะท่านผู้ชมนะ ถ้าผมพูดติดๆขัดๆก็ขออภัยไว้นะตรงนี้ด้วยนะครับผม มาดู My Team นะฮะ มาที่ Player ครับเราจะมาปลดล็อกนักเตะกันนะ นี่นะฮะซึ่งผมก็ลองมาปลดล็อกแล้วแหละตัว2ตัวนี้วีล่านะฮะ การ์ดแบบนี้มีสีชมพูด้านหลังน่าจะเป็นแบบ ยังไงไอคอนหรือเปล่าถ้าแต่ก่อนเนาะไอคอนเนาะแต่ตอนนี้เขาเรียกอะไร legend เหรอท่านผู้ชม นี่มันมีสีชมพูนะ ซึ่งมันก็ไม่ค่อยแตกต่างนะผมว่าดูเผินๆนะไม่ค่อยแตกต่างนะผมก็เลยงงนะเอายกตัวอย่างเอาเมสซี่เนี่ยข้างหลังมันจะเป็นสีชมพูหน่อยนึงเนาะแล้วก็ ดูตัวไหนอันนี้โยฮันคราฟนี่เอา นี่ข้างหลังมันจะเป็นแบบนี้เว้ย <laughs> ผมยังสับสน กับการแยกการ์ดนะ <laughs> ตอนนี้นะตอนนี้นะท่านผู้ชมนะ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นการ์ดตำนานสีทองปกตินะ ในภาคที่แล้วนะฮะตอนนี้ก็จะเป็นไอคอนนะฮะนี่ มีสีชมพูด้านหลังนะ น่าจะใช่นะ ถ้าใครมีความคิดเห็นหรือว่า มีความรู้ยังไงก็ฝากคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะมา เราจะมาต่อสัญญานักเตะกันนะท่านผู้ชมนะที่มันมืดแบบนี้มันไม่ใช่รอการอัปเดตนะแต่มันอัปเดตเสร็จแล้วแหละเพียงแค่ว่าให้เรามาต่อสัญญานักเตะเองนะท่านผู้ชมนะมาเราผมจะมาต่อสัญญากันนะฮะ ขอย้ำนะท่านผู้ชมนะ ว่าการต่อสัญญาเนี่ย ถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องต่อหมดทุกตัวนะ ยังไงใช่ไหมเอายกตัวอย่างนะเอาตัวที่เล่นหลักๆนะผมจะเล่นหลักๆก็คือ นี่ฮะเอาตัวนี้ก่อนนะบัคเกนบาเออร์นะฮะ เป็นตำนานนะเอ้ยเป็น ไอคอน <laughs> ไอคอนหรือตำนานก็ช่างมันเถอะท่านผู้ชม นี่นะ เป็นไอคอนนะฮะแต่เป็น iconic moment นั่นแหละมาเราจะมาต่อสัญญานะในตอนนี้นะลูกศรสลับกันเนี่ยนะท่านผู้ชมนี่นะเขาเรียกอะไร ว่าผมอ่านไม่ออก renew อะไรนี่แหละท่านผู้ชม เราก็กดที่ตรงนี้นะฮะนี่นะฮะท่านผู้ชม ตอนนี้ผมที่แรกผมมี60นะฮะเนี่ยตัวนี้ตรงต่อสัญญานะการ์ดสีเขียวๆเนี่ยมันขึ้นมาฝั่งขวามือเนี่ย58เนี่ยท่านผู้ชมนะ จริงๆผมมี60นะผมลองต่อไปแล้ว2คนนะฮะก็คือแมสซี่กับ พาทริกเวล่านะฮะ แล้วผมก็จะมาต่อนี่ฮะบัคเกนบาวเออร์นะฮะมากดที่ Renew อะไรนี่แหละ นี่แหละ renew นะท่านผู้ชมนะ นี่วงเล็บ 60 day นะฮะ ก็คือใบหนึ่งนะฮะ ไอ้เขียวๆใบหนึ่งเนี่ย ที่ผมมี 58 นี่ ใบหนึ่งต่อได้ 60 วันนะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะท่านผู้ชมนะ ใบหนึ่งต่อได้ 60 วัน แต่ก่อนมันจะ ต่อทีละ 10 วันใช่ไหม แต่ตัวนี้มันเหมือนจริงเลย เหมือนชีวิตจริงอ่ะท่านผู้ชม ก็คือต่อเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวผมต่อให้ดูนะ กดที่ renew นะท่านผู้ชมนะ ปุ๊บ นี่นะ มันก็จะต่อให้เรานะ มันก็จะปลดล็อกให้เรานะ นี่นะฮะ มันก็จะปลดล็อกให้เรานะฮะ สามารถเล่นได้นะฮะ นี่ 59 วันนะ 60 วันนั่นแหละ นับวันนี้ก็เหลือ 59 นะฮะ มันต่อตามเหมือนชีวิตจริง ในฟุตบอลเลยท่านผู้ชม ซึ่งจะได้ลงหรือไม่ได้ลงนั้นก็ เวลาก็จะ นับลงนับทุกวันนะท่านผู้ชม นับถอยทุกวันทุกวันนะฮะ เหมือนชีวิตจริงเลยฮะ นี่นะ ซึ่ง นี่เนมาตัวหนึ่งนะฮะ ยังไม่ได้ต่อ ไอ้การ์ดเขียวๆฝั่งขวามือเนี่ย ตัวที่ต่อ 57 นี่ ก็ผมยังไม่รู้นะ แน่ชัดว่าหามาจากไหนนะฮะ ตัวนี้มันมาจากซีซั่นที่แล้วนะ เดี๋ยวผมจะต่อเนมาไปด้วยคนหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวดูก่อนว่าตัวไหน <laughs> เพราะว่าสับสนซะเหลือเกินนะฮะกับการ์ดณตอนนี้นะฮะ น่าจะเป็นตัวนี้เลยนะฮะ อ้าว ต่อเนมาไปอีกคนฮะ ที่ renew นะ renew ไปครับ นี่นะฮะ ก็เรียบร้อยนะฮะ นี่มันก็จะปลดล็อกมาให้เรานะฮะ โอ้โห ที่แรกผมเข้ามาเล่นงงตาแตกนะฮะท่านผู้ชม <laughs> ต้องขอบคุณพี่ๆนี่ที่ stream ใน PES นะฮะ ใน PES ที่เขาคอยแนะนำนะ ผมก็ หยิบยกมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะ ซึ่งรู้ไปพร้อมๆกันนี่แหละ นี่ฮะ ต่อเรียบร้อย ผมย้ำนะว่า การ์ดที่ให้ต่อเนี่ย ต่อ จำเป็น เฉพาะตัวที่ เล่นเท่านั้นนะท่านผู้ชมไม่ต้องต่อหมดนะ เพราะว่าถ้าการ์ดหมดแล้ว ถ้าเกิดนักเตะหมดแล้วหาได้ยากนี่ผมว่าต่อได้ยากอะ่ะ แบบไม่มีต่อผมว่านะ เพราะว่าบางทีมันก็มีตัวซ้ำนะ ต่อตัวที่ ต่อสัญญาเฉพาะตัวที่อยากจะเล่นจริงๆนะฮะ ตัวหลักๆจริงๆนะฮะ นี่เลย นี่ฮะ โอลิเวอร์คานอีกคนนะฮะ ผมก็จะต่อนะฮะ ต่อโอลิเวอร์คานไปอีกคนครับ กดที่ renew นี่นะฮะ แล้วก็ renew ครับ ปึ๊บ นี่นะฮะได้60วันนะฮะ เราก็จะมาจัดทีมกันนะฮะทีนี้ ก็ ประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะฮะเดี๋ยวผมจะมาจัดทีมให้ดูนะฮะ ใน EP หน้านะฮะก็รอติดตามนะฮะ เดี๋ยวขอไล่ต่อสัญญาก่อนนักเตะก่อนนะฮะขอสัก ทีมหนึ่ง ขอไอคอนสักทีมหนึ่งก่อนนะฮะแล้วก็ มาเจอกันในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้นะ สวัสดีนะครับผมครับ